Seven seconds till the end. Time enough for you, perhaps. But what will you do with it? Let's see.
ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เราจะมาพูดถึง Final Fantasy ภาค เจ็ด นะคะก็เรื่องราวต่อไปค่ะของ Final Fantasy ภาค เจ็ด Remake นะอันนี้เนี่ยจะเป็นในความคิดของเกาลัดนะคะก็คำเตือนนะบอกไว้ก่อนว่าบทความนี้นะคะสปอยหนักมากค่ะแล้วมีความกาวสูงนะก็ อย่าลืม ติดตามกันถ้าใครเล่นแล้วกลัวสปอยก็อย่าเพิ่งดูนะคะ โอเคเรามาเกริ่นกันก่อนนะคะจากเนื้อหาเนี่ยที่ได้เล่นเนี่ยเหมือนเราถูกแบบ reset เรื่องทั้งหมดมายังจุดเริ่มต้นนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะเดินเรื่องราวเดิมๆนะคะจนเริ่มพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยค่ะโดยมี Whisper นะคะพยายามควบคุมให้เป็นไปตามรูปแบบเดิมอันนี้เราพักก่อนนะ เราเนี่ยเรียนรู้เรื่องทฤษฎี multiverse อะพหุจักรวาลนะคะจากจักรวาลมาเวลนะคะที่ว่ากันด้วยเรื่องของโลกคู่ขนานนะแล้วก็เหตุการณ์เดียวกันที่สามารถแตกออกไปต่างๆออกไปได้อะค่ะแล้วก็สามารถสร้างอนาคตใหม่ๆได้เป็นล้านๆรูปแบบนั่นเองจากช่วงแรกของเกมอะค่ะเขาพยายามที่จะให้มันแบบเป็นคงแบบเดิมแบบนั้นอะโดยที่มี Whisper เนี่ยเขาพยายามควบคุมให้พฤติกรรมแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนที่ควรจะเป็นค่ะ พอต่อมาค่ะปรากฏคือมันมีการปรากฏตัวของเซฟิรอธตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย คือปริศนาเนี่ยมันก็ว่ามาทำไมแล้วก็ค่อยๆคลายปมในตอนท้ายว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเขาค่ะที่ดึงทุกอย่างเนี่ยมายังจุดเริ่มต้นก็ได้เพื่อสร้างอนาคตใหม่นะคะอนาคตที่เขาเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะอ่ะพักตรงนี้ก่อนนะ ถ้าใครเคยดูนะ Sliding Door หรือ Butterfly Effect เนี่ยเราก็จะพบว่า คือแค่เราเลือกการกระทำค่ะมันก็จะเปลี่ยนไปนะอนาคตเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะเมื่อเมื่อแบบว่าอาจจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้อะไรเงี้ยเซฟิรอธเนี่ยเขาก็อาจจะต้องการในจุดนั้นก็ได้นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงอดีตเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันอาจจะสร้างอนาคตแห่งชัยชนะให้กับเขาได้ค่ะ คลาวนะคะก็ปวดหัวแล้วก็เห็นภาพวิงวิงที่เกิดขึ้นนะซึ่งจากของเดิมเนี่ยภาพวิงวิงในหัวของคลาวเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ของแซ็กนะแต่คราวนี้เนี่ยภาพในหัวเนี่ยกลับกลายเป็นประสบการณ์ของตัวเองในอนาคตนะคะจาก Final เจ็ด Original อ่ะแล้วตัวเขาเนี่ยก็พยายามจับความหมายแล้วก็หาวิธีการนะอันนี้พักก่อนนะ รูปแบบนี้นะคะก็คือหนังเดจาวูหลายๆเรื่องค่ะที่มองเห็นอนาคตแล้วพยายามแก้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งยิ่งแก้ก็ยิ่งยากขึ้นนั่นเองนะ สุดท้ายค่ะแอรีสเนี่ยเขาบอกว่าชะตากรรมใหม่รอเราอยู่ นั่นคือต่อจากนี้ทุกอย่างนะจะไม่เหมือนเดิมแล้วอาจจะเส้นเส้นเรื่องเนี่ยอาจจะเดิมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างเนี่ยมากระทบในไทม์ไลน์หลักแล้วค่ะซึ่งตามทฤษฎี Butterfly Effect เนี่ยก็เป็นแบบนี้เนาะเมื่อพวกเขาเนี่ยเดินผ่านช่วงเวลานั้นค่ะพหุจักรวาลเนี่ยมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะจากนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นงานมโนล้วนๆจากความคิดเก่าลัดนะคะแล้วก็ความน่าจะเป็นเฉยๆนะ
Seven seconds till the end. Time enough for you, perhaps. But what will you do with it? Let's see.
เรามาดูกันตอนแรกก่อนนะคะก็คือเริ่มเรื่องเนี่ย ประเด็นน่ะเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนนะในการนำไปสู่ทิศทางของเรื่องราวต่อไปเนี่ยแอลิสค่ะเขาบอกกลางเรื่องว่าเซฟิรอธเนี่ยจะเป็นใครก็ได้และเธอก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเธอก็ไม่รู้ว่าใครทำอาจจะไม่ใช่เซฟิรอธนะการที่แซกไม่ตายการที่คลาวเนี่ยเห็นมิติในอนาคตแล้วก็พวกวิสเปอร์เนี่ยก็คอยควบคุมชะตากรรมที่ถูกทำลายไปอ่ะแล้วก็การดวลหนึ่งต่อหนึ่งของคลาวกับเซฟิรอธค่ะกับคำพูดสุดท้ายนะแกเนี่ยมีพลังมากพอที่จะสร้างชะตากรรมใหม่ กับแกมีเวลาเพียงเจ็ดวินาทีนะในประโยคสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะวาร์ปนะคะแล้วก็กลับสู่ความสงบและทิ้งในตอนท้ายค่ะว่าการผจญภัยที่ไม่มีใครรู้เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ทั้งหมดนั้นนะคะเก่ารัฐเนี่ยเอามารวมเป็นความน่าจะเป็นค่ะน่าจะเป็นต่อไปใน Final เจ็ด Remake ในแบบฉบับเก่ารัฐนะก็ลองฟังดูแล้วกันนะ ช่วงเวลาเจ็ดวินาทีอะค่ะคือคลาวเนี่ยเขาพยายามสร้างไทม์ไลน์ใหม่ซ้อนเข้าไปอีกค่ะด้วยการที่ ให้ไอดอลของเขาเนี่ยแซ็กเนี่ยยังไม่ตายค่ะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะบุกตึกชินรักในเจ็ดวินาทีนั้นด้วยค่ะ คือเขาเนี่ยสร้างไทม์ไลน์ใหม่ที่ว่าด้วยว่าแซ็กไม่ตายด้วย และเขากับพรรคพวกเนี่ยก็ทำลายตึกชินระได้สำเร็จนะคะ โดยผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มอวลานแล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องเดินทางไปหยุดเมเทโอแล้วก็ปราบเซฟิรอธแต่ปัญหาค่ะมันมีตรงที่ คนที่กลับมาค่ะ มันอาจจะไม่ใช่คลาวด์ก็ได้ เพราะว่าคลาวด์ตัวจริงเนี่ยใช้เวลา เจ็ด วิหมดไปกับการสร้างไทม์ไลน์ใหม่ และอาจจะติดอยู่ใน Age of Creator ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใครดู Insidious ภาคแรกเนี่ยก็พอจะนึกภาพออกใช่ไหม จากที่แอลิสเนี่ยเขาเคยบอกว่าใครเนี่ยจะเป็นเซฟิรอธก็ได้ ซึ่งมันก็กลับกันนะคะ ก็แสดงว่าใครเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นคลาวด์ก็ได้เช่นกัน อาจจะเป็นเซฟิรอธลงมาเป็นคลาวด์และคลาวด์กลายเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดอย่างที่เราเคยเห็น ใน Kingdom Hearts ก็ได้ค่ะ ที่เราเห็นคลาวด์มีปีกข้างเดียวใน Kingdom Hearts อะ เรื่องนะคะก็อาจจะดำเนินไปที่คลาวด์ต่างหากนะที่เป็นตัวการในการทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปค่ะแซ็กเนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่นะในกลุ่มแทนตำแหน่งของคลาวด์แล้วก็ดำเนินเรื่องไปคล้ายๆกับไทม์ไลน์เดิมจนถึงแอลิสตายนั่นเอง และคนที่อุ้มแอลิสลงน้ำรอบนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คลาวด์เนี่ยแต่เป็นแซ็กเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคงสะเทือนใจมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าความน่ารักของเอลิสแล้วก็คู่พระนางของจริงเนี่ยมาพร้อมกับบทลงเอยความรักที่รันทดศึกสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นแซ็กตัดสินกับคลาวด์โอ้โหอันนี้โหดมากนะถ้าเป็นแบบนี้และแซ็กก็จะบอกว่า I am Zack แล้วก็พร้อมดีดนิ้ว เนี่ยคือเรื่องราวความน่าจะเป็นนะคะใน Final เจ็ด Remake ตามความคิดเกาลัดนะอันนี้ส่วนตัวเนี่ยของจริงจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้อะเราก็ต้องรอเนาะมาดูกันว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหนจากที่เกาลัดมโนนะคะคือเพิ่มเติมอีกอย่างนึงนะบอกไว้เลยว่าถ้าวินเซนต์ วินเซนต์เนี่ยต้องออกมานะ <laughs> แล้วก็อย่าเปลี่ยนบทให้มันเลอะเทอะอะเอออย่าทำเป็น เอ ไอ หรือตัดบททิ้งนะนี่งอนจริงๆนี่คือเล่นภาคนี้เพื่อวินเซนต์โดยเฉพาะเลยนะ โอเคนะคะก็สำหรับ อันนี้นะคะเกาลัดเนี่ย ก็จบบทความแต่เพียงเท่านี้นะคะก็จะบอกว่าบทความนี้เนี่ยมีความกาวอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครดูเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะคะต่างคนต่างคาดคะเนเพราะทุกคนก็คาดคะเนแบบว่าไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเนาะเราก็ใช้แค่ความน่าจะเป็นกับเรื่องราวที่เราได้ดูมาเนาะในการคาดคะเนเอาเท่านั้นเองนะคะไว้สำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนเลยก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮ้ยแซค ถ้าใครสีคอนี้มันต้องมันต้องเป็นคลาวแบกแซ็ค
Almost there, Cloud.
นี่เป็นแซ็คแบกคลาว
We're almost there.
เอ้านี่ แฟนเธอนะ
I miss it. The steel sky.